ถ้าเราสังเกตนะครับ สีของแสงในแต่ละวันเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามช่วงเวลานะครับ อย่างตอนพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าแสงจะออกแดงๆ แล้วก็มาส้ม แล้วก็มาเหลือง แล้วก็เป็นขาวนะครับ ซึ่งการควบคุมอุณหภูมิสีของแสงเนี่ยเราต้องวัดค่าสีของแสงออกมาให้ได้นะครับ เราจะใช้วิธีการเทียบสีของแสงกับสีของวัตถุสีดำนะครับ ที่เราเรียกว่า black body เนี่ย แล้ววัดค่าออกมาเป็น color temperature หรืออุณหภูมิสีของแสง ถ้าเราเอาถ่านหุงข้าวนะครับ ที่เป็นถ่านสีดำเนี่ยเอาไปเผาไฟนะครับ เมื่อถ่านติดไฟเนี่ยมันจะกลายเป็นสีแดงใช่ไหมครับ พอเราพัดให้ลมมันเข้ามากขึ้นถ่านมันก็จะลุกไหม้มากขึ้นด้วย ถ่านมันก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้ม สีเหลือง จนกระทั่งเป็นขาวนะครับ แต่ถ้าเกิดการลุกไหม้มันรุนแรงมากเนี่ยถ่านมันจะเริ่มกลายเป็นสีน้ำเงิน หรือว่าถ้าเราสังเกตเปลวไฟจากเตาแก๊สก็เช่นกันนะครับ จะเห็นเปลวไฟเนี่ย เป็นสีน้ำเงินถ้ามันร้อนจัดนะครับ แต่ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยความร้อนมันก็จะน้อยลงนะ มันจะมีควันๆหน่อยนะครับ สีของเปลวไฟเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกถึงว่า เปลวไฟตอนนั้นเนี่ยมันร้อนแค่ไหน การเปรียบเทียบอุณหภูมิสีของแสงนะครับ กับสีของวัตถุดำเนี่ยก็คือการเอาสีของแสงเนี่ยไปเทียบกับสีของวัตถุดำขณะที่ได้รับความร้อน เมื่อสีตรงกันนะครับ เราก็จะวัดอุณหภูมิของวัตถุดำในขณะนั้นว่ามีอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ เราเรียกอุณหภูมิที่ได้ว่าอุณหภูมิสีของแสง ดังนั้นเนี่ยอุณหภูมิสีของแสงก็คือการเทียบสีของแสงกับสีของวัตถุดำที่ได้รับความร้อน ในการวัดอุณหภูมิสีของแสงในชีวิตจริงนะครับ เราจะใช้เครื่องวัดอุณหภูมิสีของแสงที่เรียกว่า Color Temperature Meter มีตัวอย่างนะครับ เช่น Sekonic C7000 อุณหภูมิสีของแสงที่เป็นสีขาวเนี่ยจะมีค่าประมาณ 5,500 เคลวินนะครับ ถ้าน้อยกว่า 5,500 แสงมันจะเริ่มออกแดงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าแสงมากกว่า 5,500 มันจะเริ่มเป็นน้ำเงินมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในช่วงเวลาแต่ละวันนะครับ สีของดวงอาทิตย์กับสภาพแวดล้อมเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แสงที่มาจากดวงอาทิตย์โดยตรงเนี่ยเราจะเรียกว่า direct sunlight นะครับ สีมันจะออกเหลืองๆหน่อยขึ้นกับช่วงเวลา ช่วงที่พระอาทิตย์อยู่ใกล้เส้นขอบฟ้านะครับ แสงมันจะผ่านชั้นบรรยากาศเยอะมากหนามากนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยมันจะกระจายออก สีที่ทะลุออกมาได้เนี่ยมันจะเป็นสีแดง พอพระอาทิตย์สูงขึ้นเนี่ยชั้นบรรยากาศจะบางลงนะครับ แสงที่ทะลุผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีความขาวมากขึ้น เพราะว่าน้ำเงินมันกระจายออกน้อยลงนะครับ แสงที่สะท้อนเมฆนะครับ หรือสะท้อนอยู่ในชั้นบรรยากาศเนี่ยมันจะออกไปทางสีน้ำเงิน เราเรียกว่าแสง skylight เมื่อเราเอาแสง sunlight ซึ่งออกเหลืองๆแดงๆนะครับ กับแสง skylight ซึ่งออกน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยมารวมกันนะครับ มันจะได้แสงสีขาว ซึ่งเรียกว่าแสง daylight หรือแสงกลางวัน สำหรับพวกแสงอื่นๆที่ไม่ใช่แสงจากดวงอาทิตย์นะครับ ก็จะมีอุณหภูมิสีของแสงเหมือนกัน เช่น แสงไฟทังสเตน แสงจากเทียน แสงจากกองไฟนะครับ ลองดูค่าอุณหภูมิสีของแสงโดยประมาณนะครับ กับแหล่งกำเนิดแสงชนิดต่างๆ ที่ตาราง ดังนั้นเนี่ยการจะคุมสีของภาพเนี่ยเราต้องรู้ว่าสีของแสงเป็นแบบไหน ชนิดของแสงที่เราใช้เป็นแบบไหน และตั้งที่กล้องเนี่ยให้แมทช์กันนะครับ เราก็จะได้ภาพที่มีสีสันถูกต้องสวยงามมากยิ่งขึ้น